สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย นั่นก็คือ Thai Rung TT Transformer ซึ่งในปีนี้ได้มีการอัปเดตดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ดุดันมากขึ้น สมบุกสมบันมากขึ้น และยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของรถสายพันธุ์ไทยที่ไม่เหมือนใคร ทันทีที่คุณเห็นภายนอกจะรู้เลยว่ารุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดทรงคมเพิ่มความสปอร์ตและดุดันฝากระโปรงหน้าดีไซน์สูงขึ้นให้ความรู้สึกแข็งแรงแบบรถลุยจริงๆ ส่วนตัวถังยังคงมีเส้นสายที่หนาแน่นและมุมเหลี่ยมสไตล์รถออฟโรด แต่ดูหรูหราขึ้นด้วยโทนสีเมทัลลิกใหม่ที่สะท้อนแสงได้สวยงามในทุกมุมมอง โดยเฉพาะสีแดงและสีดำที่ให้ความเงางามระดับ สี่ เค เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นซุ้มล้อที่หนาและสูงกว่าเดิมเพิ่มความรู้สึกมั่นคงเวลาขับในเส้นทางทุรกันดาร ตัวรถถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้มีระยะห่างจากพื้นเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการขับในเส้นทางขรุขระ ด้านกระจกหน้าต่างถูกขยายให้กว้างขึ้น เพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้นทั้งสำหรับคนขับและผู้โดยสาร ด้านท้ายของรถก็มีการปรับดีไซน์ใหม่เช่นกัน ไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ยาวและโค้งไปตามมุมตัวถังช่วยให้รถดูทันสมัยมากขึ้น กันชนหลังถูกเสริมความแข็งแรงและยางอะไหล่ที่ติดตั้งด้านหลังตอนนี้ดูเข้ากับดีไซน์โดยรวมมากกว่าเดิม ฝากระโปรงท้ายเปิดได้กว้างขึ้น ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใช้งานได้สะดวกมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็น เอส ยู วี ที่เหมาะทั้งสำหรับเดินทางและใช้งานเชิงพาณิชย์ มาดูด้านสมรรถนะกันบ้างรุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตรที่ปรับจูนใหม่ให้มีแรงบิดดีขึ้นในรอบต่ำ และยังประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม อัตราเร่งนุ่มนวลขึ้นการเปลี่ยนเกียร์ทำได้ต่อเนื่องและเงียบขึ้น ระบบเกียร์ใหม่ตอบสนองได้ดีในทุกสภาพการขับ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดเขาทางลูกรังหรือถนนในเมืองระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีมาก ทำให้การขับขี่รู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล สิ่งที่โดดเด่นมากคือความสามารถในการลุยทางออฟโรดที่ดีกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อพัฒนาใหม่ให้เลือกโหมดการขับได้ตามพื้นผิวถนน ระบบควบคุมการยึดเกาะและระบบเบรกมีการตอบสนองที่แม่นยำขึ้น ทำให้ขับบนทางลื่นหรือขรุขระได้มั่นใจยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้ารุ่นใหม่มีความแม่นยำมากกว่าเดิม เวลาขับเร็วหรือเข้าโค้งให้ความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงทันที ห้องโดยสารของ ที ที Transformer รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ให้สัมผัสนุ่มนวล แผงหน้าปัดใหม่ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติถูกปรับปรุงให้เย็นเร็วและกระจายลมได้ทั่วถึง เบาะนั่งเป็นอีกจุดที่พัฒนาอย่างเห็นได้ชัด เบาะคู่หน้าใช้ฟองน้ำความหนาแน่นสูงหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพดี สามารถปรับระดับได้หลายทิศทางเพิ่มความสบายในการขับระยะไกลเบาะแถว สอง และ สาม ให้พื้นที่วางขามากขึ้น พร้อมฟังก์ชันเอนพนักพิงที่ช่วยให้ผู้โดยสารผ่อนคลายมากขึ้นในทุกการเดินทาง ลายตะเข็บบนเบาะและแผงประตูเพิ่มความหรูหราในแบบรถยุโรป ภายในมีไฟตกแต่งแบบ Ambient แอมเบียน L E D ให้บรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน มาตรวัดเป็นจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลความเร็วระยะทางการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และสถานะการทำงานของระบบต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ช่องเก็บของและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ถูกจัดวางอย่างลงตัวในทุกตำแหน่ง ผู้โดยสารทุกที่นั่งสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้สะดวก ระบบเสียงรอบทิศทางที่ติดตั้งมาให้มีคุณภาพดีขึ้น เสียงเบสหนักแน่นและคมชัดเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงระหว่างขับรถ เสียงรบกวนจากภายนอกก็ลดลงอย่างชัดเจนเพราะมีฉนวนกันเสียงรอบคัน ด้านความปลอดภัย Thai Rung จัดเต็มให้ครบทั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และเซ็นเซอร์จอดรถหน้าหลังกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจเวลาถอยหรือจอดในที่แคบ ระบบเบรกตอบสนองไวและมั่น